สวัสดีครับสบายดีพี่น้องชาวลาวสวัสดีพี่น้องชาวไทยสำหรับคลิปนี้สาวมนตื่นแต่เช้ามาอันนี้ยังแม่เมนูยังเนี่ย
ข้าวผัด
ข้าวผัดกับมัน
ทอดหมูหลอดเดียว
ทอดหมูแดดเดียวพี่น้องมา ทำลายคอยกินควันมาเลยพี่น้องมาพี่น้องมาอาหารเพื่อสุขภาพพี่น้องนี่เอาไว้นี่เนาะสันเพิ่นบ่กิน
เพื่อสุขภาพ
อืม
สุขภาพอ้วน
<laughs> พี่น้องข้าวผัดเด้อพี่น้องเด้อ อืม สนิทในเท้าเศร้าเลยพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันมีแต่หมูพี่น้องเลยวันนี้ ครับ อากาศช่วงนี้ครับ ฝนตกมัดขึ้นมันขึ้นพี่น้อง ฝนตกมัดขึ้นตอนนี้ก็ยังปล่อยๆได้ตอนนี้นะ ว่าเบียก็อยากให้พี่น้องรักษาสุขภาพเด้อครับ ขอผัดเป็นแสบพี่น้อง นั่งเฮ็ดเองเนี่ยพี่น้องไม่ได้ซื้อ อืม มีแห้งกล่องอยู่กับเจ้า แมงวัน วันดีมาก พี่น้องชาวบ้านมันก็ลงไห้ลงหน้านะพี่น้อง เพิ่นมีไห้มีหน้ามันก็ไปหน้าไปสวน เฮาบ่มีน้ำเพิ่นมันก็อยู่เฮียนพี่น้องเฮ็ดของเฮาไป <laughs> ว่างเด้อ เห็นแม่กับน้องพานไปไทย ตรงหน้า ประวันเนาะ น้องชายอีแม่นั่นโอ้กินฮอดสมัยมันเด็กน้อยเนาะพี่น้อง ธรรมชาติดี บ่าวเพชรก็บ่ได้ไปมีโอกาสไปแบบนั้นเนี่ยโอ้หลายปีแล้วตาเป็นเด็กน้อย ตามที่จริงต้องตำแจ่วพริกน้ำปลามากินครับผู้ใดมักกระแทบเพื่อน ครับ บ่เป็นนอนฟังเสียงฝนนี่มันคืน เงี้ยบ่เพชรมันได้ยินบ่ดังแห้งมันเป็นกระเบื้องเนาะ กระเบื้องมันหนามันหลายสั้นแล้วก็ฝ้าอย่างเอีก ได้ยินเสียงค่อยๆแต่กิ่งๆแล้วมันตกยางแห้งเลยมันคืน ทั้งลุ่มทั้งหยัง อยู่ในห้องแทบรู้จักว่าฝนแห้ง มาช่วงดึกๆตึงขึ้นมาบ่เป็นที่เข้าน้ำแล้วเนาะคำตึงมาช่วงตีหนึ่งตีสองยาวมาเปิดหน้าต่างเบิ่งวึ้งว้าวื้อว้าเลยป้า แล้วนี่ก็ยังไปปล่อยอยู่หรอก ยานี่ขึ้นเร็วขนาด เขียวเงาเงาขึ้นเนาะ ดาวมันนี่แซ่บพระมิลาด พี่บ้านก็โทรมาว่า น้องโมนว่าน้องเพชรมาเล่นท้องหน้าเนี่ยเราก็อยากให้ไปไปเบิ่งเล่า ดำหน้าดำยังเห็นในหน้าเรานะพี่น้องไปหาเห็ดไปหาอย่างแล้วก็โทรเอินอยู่ ถ้าก็ยากพี่น้องยามเด็กหน่อยนะ น้องไม่ น้องไม่ก็ขึ้นหลายแล้วมันฝนดี หน้าเรา กินซะต่ำ กินถ้าอย่างไรไม่กินแบบนี้ก็แซ่บพี่น้องเลย สุดยอดมีแห้งท้องเพื่อน ถามมันว่ามันเผ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดแจ่วอะไรแบบนี้มันเลยมาตำแจ่ว ใหม่ๆนี่ครับ มันมัน เอาล่ะติดอยู่ได้แมงวัน มีพี่น้องถามอยู่ว่า แมงวันคือหลายแท้บ่เพชร แต่เฮาปิดหน้าต่างมันก็เข้ามาบ่ได้ แต่ว่ามันร้อนพี่น้องคันเฮานั่งเล่นข้างนอกเขาต้องเปิดระบายเด้ ปิดแต่มุ้งลวดก็ยังร้อนคือเก่าต้องเปิดมุ้งลวดออกมันยังเย็นทะลง เปิดประตูหน้าบ้าน เปิดหน้าต่างเปิดประตูหลังบ้านบ่ต้องเปิดพัดลมเลยเย็นแฮง มันเลยเข้ามา อย่างเดียว กรณีว่าไปกินเขาว่าเป็นเปิดประตูเปิดหน้าต่างนะเนี่ย มันก็เข้ามาพี่น้อง ว่าเวียกันที่ว่าก็เป็น แบบว่าการปิดห้องปิดหยังมืดอึมครึมบ่ได้เลย ความรู้สึกมันคือเราหายใจบ่ออกเนี่ยบ่เป็นมักเปิดมักนอกจากการปิดประตูปิดห้องต้องเปิดแอร์แล้วท่านมันความรู้สึกว่าหายใจบ่ได้
กิน บีบมะนาวใส่น้ำมันแซ่บ
จะได้พออย่างจบ
อ่ะสมเลย
<laughs> เพิ่นมักจบแม่นแล้วเพิ่นน่ะ อันนี้มันไขมันหลายเอาไว้เจ้า
นั่นแหละแซ่บ
<laughs> อืม มันจะมันเนี่ยมัน แล้วมันนั่งแซ่บเลย พอช่วงนี้ว่าเป็นควบคุมน้ำหนักเลย แล้วพี่น้องก็จะว่าควบคุมน้ำหนักอย่างว่าเห็นเจ้ากิน ตำกุ้งหรือว่านั่น บ่ไปกินแต่ว่าบ่ไม่ได้กินเข่าเด้อเขากินในดอกก็ซื้อมันกับข้าวเดียวมันก็แล้วไปน้องท้องนะ พี่น้องก็ถามอยู่มันเป็นห่วงว่าใส่ว่าจะเป็นโรคเก้า เจ้าคือกินผักขากินหยังว่าไปปรึกษาคุณหมอแล้วเพิ่นบอกให้ว่าเป็นว่า มันเป็นอาการเริ่มต้นมันกำลังไปตกตะกอนในในขอขาขอนิ้วนะแต่เพิ่นบอกว่าคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเพิ่นก็จัดยาให้เราลองกิน ถ้าสิ่งไหนที่เรากินแล้วมันปวด ร่างกายเราสัมผัสรู้สึกได้ แต่ละคนร่างกายมันคือกันเนี่ยมันผิดกันจริงพี่น้องแต่ว่าเพิ่นไหนว่าเป็นลองกินเบิ่งยังไก่มันไก่กินได้แต่ว่าเครื่องในเป็ดเครื่องในไก่ห้ามกินเลยยอดผักทุกชนิดห้ามกิน แต่เราก็บอกว่าถ้าว่าบ่เพชรกับอาการดีขึ้นแล้วนะพี่น้องบ่เพชรก็ถามเพิ่นบอกว่า ลองกินได้แต่อย่านานๆกินที ถ้าเราไม่รู้สึกปวด แต่ควบคุมน้ำหนักนี่ต้องมาอันดับหนึ่ง น้ำอัดลมอันดับสองห้ามกินน้ำอัดลมโลกอันนี้นะพี่น้องยอดผักต่างๆเครื่องในสัตว์ เกือบทุกชนิดของมันมัน
หมายถึงว่า
อืม
ว่าให้มันชัดเจน
หมายถึงว่าเลยพี่น้องแต่ว่า
ถ้าเกิดกินแล้วไม่มีอาการปวดก็คือกินได้
เออ ใช่
แต่ถ้ากินแล้วปวดแสดงว่ามันไม่ถูกก็คือไม่ให้กิน
เออเพิ่น เพิ่นไหนว่าเป็นร่องมาเพราะร่างกายคนแต่ละคนบ่คือกันเพิ่นมาให้ลองกินแล้วรู้สึกว่าเราปวดเราอะไร
บางคนเป็นโรคเกาต์แต่กินไก่ไม่ปวดเลยก็มีหมอคุณว่านั่น
อืม แม่น
ว่าให้มันชัดเจน
แต่เครื่องในนี่ห่ามเจ้าซีนมันเนี่ย แล้วเป็นร่องกินว่าเนี่ย
ไก่หักกินได้แต่ให้กินช่วงช่วงเนื้ออกมันไก่
บ่เป็นหยังเลยหรอก ใช่
หมอคุณบอก
ว่าเป็นร่องกินเมื่อวานเนี่ยแล้วก็กินข้าวผัดน้ำมันกินแกงน้ำใหม่ บ่เป็นบ่มีอาการนะมันบ่เก็บบ่ปวดแต่ว่ากะบ่แม่นเขาจะกินตลอดเนาะโดนๆเนาะเฮ็ดคลิปเขาก็กินน้ำเมียไปเนาะ เขาก็มียามีของคุณหมอเจ้าควบคุมหนักอย่างดับหนึ่งเอาไว้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนที่เป็นห่วงเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนฝากเป็นกำลังแรงใจบ่าวเพชรนะเด้อ ก่อนไม่คลิปหน้าครับ